ค่ำวันนี้หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตและทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยณบริเวณเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตวัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำภู แล้วได้ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังกุฏิหลวงปู่ขาวอนาลโย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะรูปหล่อหลวงปู่ขาวอนาลโยเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลรูปแรก ซึ่งได้อุปสมบทที่วัดโพสีปัจจุบันคือวัดบ่อชะเนงจังหวัดอำนาจเจริญจำพรรษาเป็นเวลาหกพรรษา ต่อมาเกิดความศรัทธาในปฏิปทาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจึงได้ยัตติกรรมเป็นพระภิกษุสังกัดธรรมยุติกานิกายณวัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ขาวจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเป็นเวลาแปดปีจากนั้นได้เดินธุดงค์ตามหลวงปู่มั่นไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆรวมทั้งเคยเดินธุดงค์ร่วมกับหลวงปู่ฟั่นอาจาโรหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ตื้ออาจลธรรมโมหลวงปู่ชอบฐานสโมเป็นเวลารวมกันหลายปีด้วย หลวงปู่ขาวอนาลโยมรณภาพเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สิริอายุได้ เก้าสิบห้า ปีพรรษา หกสิบสี่ โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดและเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการพระราชทานเพลิงศพด้วย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยทรงสงอัฐิธาตุหลวงปู่ขาวอนาลโยทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิธาตุหลวงปู่ขาวอนาลโย พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกลองเพลพระศิษยานุศิษย์ได้กราบนมัสการพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการก่อสร้างต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงบรรจุอัฐิธาตุ และทรงเปิดพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยซึ่งพระราชทานพระราชทรัพย์สมทบในการก่อสร้างเพื่อเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนและอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโย เมื่อพิพิธภัณฑ์เกิดชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาพระราชภาวนาวชิรากรอินทวายสันตุสโกรักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลรวมกับผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนบูรณะเจดีย์ตั้งแต่ส่วนยอดฉัตรสำเร็จด้วยโมเสกทองคำสามชั้นส่วนยอดสุดเป็นเจดีย์สำเร็จด้วยทองคำองค์เจดีย์และทางเดินทำด้วยหินอ่อนไว้คาราร่าพร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์และทางเดินสู่เจดีย์แล้วเสร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในจัดแสดงเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโยรวมทั้งจัดแสดงประวัติหนังสือสุทธิภาพสำคัญต่างๆก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปลูกต้นพะยูงต้นไม้ประจำจังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมทั้งทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดหนองบัวลำพูถือเป็นครั้งแรกหลังจากเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ วัดถ้ำกลองเพลสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายได้รับการประกาศตั้งวัดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเดิมเป็นวัดร้างไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาจนปี สองพันห้าร้อย หลวงปู่ขาวอนาลโยได้อาศัยเป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยใช้พื้นที่ที่เกิดจากหมู่ก้อนหินขนาดใหญ่ สามถึงสี่ ก้อนที่มีหลืบและชะโงกหินภายหลังได้บูรณะก่อสร้างเป็นหลังคาคอนกรีตเชื่อมถึงกันทำให้พื้นที่บริเวณนั้นกลายเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เพื่อใช้เป็นที่บำเพ็ญสมณธรรมจนกระทั่งมรณภาพ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศแล้วประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร